ครับผม เราจะมาขุดหลินซานเนี่ยนะครับ ม่วงเจริญนะครับ ม่วงเจริญ อันนี้เป็นม่วงเจริญใบกลาง ใบกลางใบกลางนะครับ ต้นนี้ ลงดินไว้ได้สักสามปีมาแล้วนะครับ ก็ คนใหญ่คนใหญ่อยู่พอสมควร ใส่กระถางลงดินนะครับใส่กระถางวางกระดินไว้ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะเอาไปทำทรงไหนได้บ้างครับแล้วก็เดี๋ยวจะ ไป รื้อ ดูโคนดูรากนะครับ ครับผมหลังจากที่เราขุดมานะครับ ตอนแรกว่าจะขุดมาแค่สองต้น อ่าขุดไปขุดมาก็มันมือครับ จัดมาหกต้นเลยครับ แล้วเดี๋ยวจะมา รื้อรากนะครับรื้อราก อ่าตั้งทรง เดี๋ยวเรามาลองต้นนี้กันก่อนนะครับผม ต้นนี้รากเยอะนะครับ รากเยอะรากรากน่าจะ รากในกระถางน่าจะสวยอยู่ครับ ตัดออกก่อนนะครับ โอ้ต้นนี้ นี่นะครับต้นนี้เห็นหรือเปล่าไม่รู้ครับ โดนหนอน หนอนแทะไว้นะครับ หนอนเจาะไส้ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับถ้ารอดก็เลี้ยง ถ้าไม่รอดก็อาจจะใช้ กิ่งล่างนี้นะครับ โอเค เรามาฉีดอ่า น้ำนะครับน้ำฉีด ดูรากนะครับ ฉีดดินออกดูรากว่ารากเขา สวยไหม ก่อนจะตั้งทรงก่อนจะ กำหนดรูปทรงนะครับ ก็ต้องเนี่ยครับต้องดูรากก่อนเป็นอันดับแรก โอ้ วิ่งรอบเลยครับ โอ้โห รากต้นต้นต้นกลางต้นนะครับ กลายเป็นสองต้นไปเลย ไม่เป็นไรครับก็ ปลูก ด้วยกันเอาตามนี้เลยครับต้นนี้ ก็ก็ยังพอโอเคครับพอยังแก้อ่าพอจะแก้ไขได้อยู่ นะครับ ก็ถือว่าผ่านครับต้นนี้ เดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปนะครับ อันนี้เอาไว้ก่อน มาดูต้นนะครับ ต้นนี้จะเล็กนิดนึงนะครับแต่ว่า ลำต้นบิดเอี้ยวสวยนะครับ มันพันกันไปพันกันมานะครับ โอเค เนี่ยครับต้นนี้ก็ บิดเอี้ยวดีครับ ดูว่าจะปลูกที่ท่าไหนโอ้ เนี่ยครับอาจจะอาจจะปลูกท่านี้ เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวมาดูกันครับว่า เดี๋ยวดูรากกัน ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาดูว่ารากเขาจะ เป็นยังไงนะครับ ถ้ารากสวย เขาก็จะส่งผล ไปถึงโคนและลำต้นนะครับ ส่งต่อความสวยงามไป อ่า ไม้ถ้าได้รากสวย ลำต้นสวย นะครับ ถ้าเป็นโครงสร้างสวยแล้วแล้วก็อ่า เดี๋ยวเขาก็จะ เวลาเลี้ยงทำกิ่งทำพุ่มก็ เราเราทำพุ่มเอกนิดหน่อยมันก็จะ ง่ายละ เราก็จะได้ไม้สวยแล้วนะครับ อันนี้ราก อันนี้รากไม่เท่าไหร่ แต่ก็ ก็ถือว่าโอเคครับ สำหรับไม้ สไตล์นี้ รากไม่ต้องอ่า เป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ว่าขอให้ขดม้วนอยู่ใน จังหวะที่เราจะใช้นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับผ่าน นี่นะครับ รากก็โอเค นี่นะครับ ต้นนี้ก็อาจจะปลูกแบบนี้ครับ อ่าเนี่ยครับ ทรงนี้ก็คือ กระถางอยู่ฝั่งนี้ อันนี้ก็ตกกระถาง อันนี้ก็ทำเป็นเป็นยอดนะครับ นี่ตัดออกเลย อันนี้ก็ นี่นะครับ เนี่ยไม้ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ จะสวยกว่านะครับ เสร็จไปแล้วสอง ต้นนี้ก็อาจจะเป็น โคนคู่นะครับ โคนคู่โคนคู่ นี่นะครับ เล่นกิ่งเล่นสองต้นนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องตัดออก ต้องใช้เลื่อยแล้วครับอันนี้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรา เท่าที่แทงดูนะครับ รากก็ คิดว่าน่าจะสวยงาม น้ำครับ อ่านี่นะครับ ต้นนี้ก็จะทำเป็นไม้โคนคู่นะครับ โคนคู่อ่าเอียงไปทางเดียวกันนะครับ โคนคู่เอียง อ่า อันนี้ก็จะเป็น ประมาณว่ากลุ่มกอนะครับ กลุ่มกอ หลายลำหน่อย สี่ห้าลำนะครับ ก็จะ เป็นกลุ่มกอ เอ็น เอ็น นะครับ ต้นนี้ ต้นนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นไม้บัณฑิตนะครับไม้ทรงบัณฑิต อันนี้ก็จะทำยอดอ่า ลำต้นนะครับตรงนี้ต่อไป ตรงนี้อาจจะตัดตรงนี้นะครับแล้วก็ทำพุ่มข้างล่างนะครับ นะครับ ราก สวยทุกต้นครับ นะครับ รากโคนดีนะครับเนี่ยโคน ลักษณะโคนครับดู ผิวเก่าแก่แล้วเขาจะเป็นเกล็ดนะครับ นะครับ ต้นนี้ อันนี้เนี่ยครับลักษณะ นะครับ เนี่ยผิวเขาก็โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทรง อ่า จะบอกว่าไงก็ อาจจะกลุ่มกอหรือไม่งั้นก็อาจจะเป็น ทรงลู่ลมนะครับแต่ว่าเป็นไม้กอลู่ลมนะครับ ไม้กอลู่ลม เดี๋ยวไปดูอีกสองต้นนะครับ สองต้น ต้นนี้ ต้นนี้ก็โคนสวยนะครับโคนขดม้วนนะครับแต่ว่า อันนี้ปลูกไว้สำหรับตั้งทรง อนาคตจะทำเป็นตกกระถางนะครับ เห็นไหมครับมาเดี๋ยวนะครับ นะครับ อันนี้ก็กิ่งเป็นกิ่งตกอันนี้ก็เป็นยอดบนนะครับแต่ว่าไม้เขาจะอยู่ สักเนี่ยครับประมาณนี้ ต้นนี้ก็ เหมือนกันครับ เป็นกิ่งตกนะครับกิ่งตกลงไป กิ่งตกมาทางนี้นะครับ แล้วก็อันนี้พุ่มบนนี่ เป็นไม้สองพุ่มนะครับพุ่มบนล่างนะครับ รากก็ จะสวยเหมือนกันนะครับ รากจะมีโคน จะมีโคนรากบิดม้วนนะครับ เหมือนกันทุกต้น ชุดนี้หกต้นนะครับก็ถือว่าเป็นไม้ที่ ประสบความสำเร็จในการ เลี้ยงเอาโครงสร้างนะครับ เป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับการ เพาะเลี้ยงชุดนี้ ก็เดี๋ยวจะมี ชุดต่อไปเรื่อยๆครับ ทยอยทำนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ก็มีหลายหลากหลายนะครับไม้ทำบอนไซ สำหรับหกต้นนี้ก็หลินซานนะครับหกต้นนี้ก็จะ เดี๋ยวจะทยอยอัปเดตมาให้ ทุกท่านได้รับชมเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ทางช่อง YouTube บ้านสวนบอนไซนะครับแล้วก็ ทาง Facebook เนี่ยก็เป็น Facebook ปุ้ยปูนปั้นนะครับผม ก็ ถ้าไงก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณอีกอีกครั้งหนึ่งสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ